สบายสบายดีมาเลยมามาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายมานี่
ไปนำกันเลยเนาะ
ไปนำกันเด้อมัน นี่เด้อตลาดน้ำดอนหวาย ขายของหลายหลาย
มาซื้อของ
มื้อนี้อยากกินหยังมื้อนี้
มื้อนี้อยากกินต้มหน่อไม้
นี่นี่
เป็นของมากเด้อ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายเบิ่งตลาด อันนี้ก็เป็นกะหรี่ปั๊บเป็นกะหรี่ปั๊บ
อืม
เป็นจะกินบ่เป็นจะบ่
กิน กิน
อันนี้นี่เอิ้นเป็น โมโน เส้นเข่าเด้อ
เชิญเข้าข้างในเด้อ ได้ลอตเตอรี่
มีแต่เป็นจะแซ่บๆเนาะ
แม่น
ลูกหลานนะพี่
ซีซุนเต็มเลยอ่ะแซม ลอตเตอรี่ตอนนี้ อ่า
แวะกันได้จ้ะโรตีสายไหมนะจ๊ะ
ไปนำกันเลยเด้อทุกคน เดินนำกัน
ของหวานจ้ะเมี่ยงคำจ้า
บ๊ายบาย
ปากกระเฉดตำลึงสายบัวอ่อนด้านนี้เลยค่ะ
เดินนำกันเด้อทุกคน ว่าสิมีอีหยังบ่ เบิ่งนำกันเนาะ
ชิมได้นะคะต้มใหม่ๆร้อนๆค่ะหวานนิ่มค่ะ
กล้วย
ชมพู่ของชมพู่
ส้มพู่ โลจักบาท
ถุงเท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบค่ะอันนี้แปดสิบอันนี้สองโลร้อยห้าสิบอันนี้โลร้อยยี่สิบ
มีแต่คนใส่แมสกัน
ฮะ
มีแต่คนใส่แมส เดินตลาดนำกันเนาะทุกคนคนหลายแห่งตลาดดอนหวาย
ก่อนก็ได้ค่ะโทษนะคะ
ถ้าคุณซื้อไปคุณยังไม่ทำใช่ไหมคุณใส่ช่องฟิตอยู่ได้เป็นเดือน หลายเดือนคุณทิ้งไว้ได้เลย นี่หนูฝากเบอร์โทรไปหน่อย
คนหลายแฮงเนาะทุกคน เดินจนว่า เดินบ่เป็น คิดว่าเขาจะมาก่อนเขายังอยู่ที่หลังอยู่ คิดว่าพากันไปก่อนแล้วเอาน้องใหม่บ่
บอบอพูดนั่นอ่านพูดดีกว่า
มาเห็นผักกูดเนาะทุกคน ผักกูดงอง เป็นตาแซ่บ ตลาดสด คนหลายเนาะ
ก็ดูใน ยูทูบ ดูดิ
คนหลายที่สุดเนาะ มาตลาดดอนหวายเบิ่งคนเด้อทุกคนคนหลายแฮง
มะม่วงสด
มีแต่ของแซ่บๆมีแต่ของงามๆเนาะทุกคนเนาะ มาเที่ยวมาชมเบิ่งเด้อมาซื้อของเด้อ คนหลายขนาดนี้
โอ้ตอนนี้ช่วงนี้ถูก
อันนี้ก็บรรยากาศข้างนอกเนาะ ออกมาอยู่ข้างนอกอันชมวิวก่อนเนาะทุกคน อันนี้ก็คือสายน้ำเนาะ สายน้ำมีเรือนำอันนี้ก็เออร้านอาหาร แพท่าจีนโอ้มันเป็นแพมันเป็นแพน้ำเนาะทุกคน มีอาหารกิน
เอาน้ำลูกเอา
ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเนาะทุกคนอากาศดีหลายเนาะเย็นแฮง เป็นจังใดนั้นเดี๋ยวก็จะเข้าไปทางตลาดอีกคนเดินหลายแฮงเนาะทุกคน แบบเบียดกันไปเลยเนาะตลาดดอนหวายมาเบิ่งเครื่องของแนวกินหลากหลายเนาะ ไปเที่ยววันนี้เป็นยังไง
ว้าว
ม่วนบ่
บ่บ่
มาเที่ยวที่ที่ไหนกัน
นอนไว
ที่ ที่ตลาดดอนหวายเนาะทุกคน มาเที่ยวน้ำกันเด้อมีของหลากหลายเนาะแต่ว่าออกมาชมวิวก่อนเดี๋ยวจังเข้าไปข้างในอีกเนาะ
บ่ ตัวนี้ก็บ่กิน
<laughs> มาซื้อหน่อไม้ต้ม มีหน่อไม้แซ่บแซ่บทุกคนเดี๋ยวจะซื้อมาฝากมาอยู่ฝั่งนี้
จะเอ๋
อ่า
แนะนำเลย
แนะนำแน่ตลาดมีอย่างแน่
อันนี้ตลาดดอนหวายเด้อจะตลาดของกินหลายๆ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้ออยู่เมืองไทยเด้อ
อยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดนครปฐมใช่ไหม เออจังหวัดนครปฐมแหละถูกแล้วล่ะ
จังหวัดนครปฐม ตอนนี้เราเดินชมวิวก่อนเนาะ
เออ ชมวิวก่อน
ข้างในคนหลายแฮงเนาะแม่นบ่ เดินบ่ได้เลย
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อคนหลายเขาเขาขาย เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์
อืม อ่ะไป เดินเล่น ดอนหวายเนาะ มันจะมีธรรมศาสตร์งาม แล้วก็มีเรือล่องน้ำเนาะทุกคน อากาศดีดีเย็นแฮงเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ